เนี่ยครับหนึบๆครับรวมมันน้ำมันกึ่งแก๊สครับเอาอีกทีครับ สนใจติดต่อมาได้ครับอุสวัสดิ์โชคอัพจังหวัดสระแก้ว เนี่ยครับโตต้าวีออสครับ จัดทรงหล่อๆครับแบบประหยัดครับ 4,000 บาทหน้าหลังรวมมันน้ำมันกึ่งแก๊สเดี๋ยวมาดู ทรงกันอีกทีครับผม กำลังประกอบครับ รวมมันน้ำมันกึ่งแก๊สเดี๋ยวมาดูทรงครับ เสร็จแล้วครับ2รีสอร์ท เสร็จแล้วครับ ตอนนี้ครับ รับประกัน6 เดือนทุกกรณีแข็งไปนิ่มไปรั่วซึม หรือนั่งหลายคนไม่ได้เคลมฟรีทุกกรณีครับสนใจติดต่อมาได้ครับผมอุสวัสดิ์โชคอัพจังหวัดสระแก้ว สวยครับ